วันนี้ไอซ์มี Nissan March นะคะ 1.2e นะคะ เกียร์ออโต้สีแดงนะคะ ปี 2021 นะคะสำหรับใครที่กำลังหา Nissan March สีนี้อยู่นะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลย รุ่นนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ multi reflector นะคะ พร้อมไฟ daytime ด้านล่างสวยๆแบบนี้นะ ตัวงานสีนะคะจะได้เป็นสีแดงตุ่นๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม ล้อนะคะก็จะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบสเปคโรงงานนะคะ ขนาดขอบล้ออยู่ที่ R14 ค่ะ ด้านข้างนะคะจะมีแก้มข้างมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวที่แก้มข้าง มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ รุ่นนี้จะเป็นโทนสีดำนะคะ ภายในนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสเปคโรงงานนะคะ เบาะยังใหม่ยังตึงยังแน่นแบบนี้เลยค่ะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์นะคะ วิทยุรองรับ FM AM นะคะ คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 35,000เท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมาก ด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางอยู่พอสมควรนะคะสำหรับใครที่ชอบรถเล็กๆนะคะ แนะนำรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นได้เลยนะ ตัวเบาะนะคะ ใหม่ๆ ตึงๆ แน่น ๆ แบบนี้มีที่วางแก้วให้นะคะ มุมมองจากทางด้านหลังไปด้านหน้านะคะ ภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะสำหรับใครที่กำลังหารถครอบครัวนะคะ รถเล็กๆนะคะ ใช้งานในเมืองก็ดีนะคะ ใช้งานต่างจังหวัดก็ดีแนะนำรุ่นนี้เลย ไฟท้ายนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ ประตูเปิดจากทางด้านหลังได้เลย ตัวเบาะสามารถพับแยก 40-60 แบบนี้ได้เลยนะคะ ใครนะคะที่ชอบสีนี้อยู่ต้องการจัดไฟแนนซ์หรือว่าต้องการจัดสดนะคะ ก็สามารถโทรนัดหมายหาไอได้เลยนะคะ ที่ 087 716 5714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ